มังกรน้อย นายหายดีแล้วหรือยัง ครับ ผมหายดีแล้ว กลืนเธอเข้าไป
รีบคายเธอออกมานะ
มันเจ็บนะพี่สาว ในตัวน้องสาวเธอมีพลังมากเกินไป มังกรน้อยสามารถช่วยชีวิตน้องสาวเธอได้ โดยให้เธออยู่ในร่างกายของมังกรน้อย เพื่อช่วยขับพลังของเธอออกมา
เจ้านาย ฉันยอมแพ้จากใจจริง เพื่อพิสูจน์ว่าฉันไม่มีความลับกับเจ้านาย นี่เป็นของคุณ เจ้านาย ชื่อของสมบัติชิ้นนี้คือ หวู่หวงหลิงลั่ว และมันเป็นสมบัติที่ล้ำค่าที่สุดของนิกายปีศาจสวรรค์
ของสิ่งนี้คือ เซี่ยซี่ นี่คือของของเซี่ยซี่
ในที่สุดนายก็ตื่น คราวนี้ฉันได้ปลาตัวใหญ่
นายเป็นใคร
ขอโทษที ฉันลืมแนะนำตัว ฉันชื่อซงเทียนเฮ่า
วันนี้เกิดภัยพิบัติครั้งใหญ่ขึ้นในชูโจว ผู้เชี่ยวชาญสงสัยว่าสาเหตุมาจากอาหารเป็นพิษ กำลังดำเนินการตรวจสอบแหล่งน้ำในชูโจว เซี่ยซี่ คาดไม่ถึงว่าฉันได้พบกับศาสตราวุธของเธอที่นี่ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ